นี่เป็นครั้งที่ ห้า แล้วที่เด็กชายพยายามสร้างบั้งไฟให้สำเร็จ เขาทำได้ทุกครั้ง แต่ก็ยังไม่รู้คำตอบว่าทำไมมันถึงไม่ทรงพลังพอ ด้วยความอยากรู้เขาจึงแอบไปที่วัดเพื่อเรียนรู้เคล็ดลับจากหลวงพ่อที่สร้างบั้งไฟได้ดีที่สุดในหมู่บ้าน ที่นั่นมีผู้คนมากมายมารวมตัวกัน เพราะต่างก็อยากเห็นเทคนิคของหลวงพ่อกับตา วันหนึ่ง เด็กชายแอบเห็นหลวงพ่อรูปหนึ่งเก็บขนควายอย่างลับๆ เขาตกใจ แต่ก็เข้าใจทันทีว่านี่แหละคือหัวใจสำคัญของเชื้อเพลิงบั้งไฟ เขารีบไปหาลุงเพื่อขอเรียนรู้วิธีทำเชื้อเพลิง ลุงบอกว่าส่วนผสมที่จำเป็นคือ มูลค้างคาว ถ่าน กำมะถัน เกลือ และเศษทองแดง เพราะเวลาระเบิดท้องฟ้าจะเปล่งประกายเป็นสีฟ้า ทั้งคู่เดินทางไปยังถ้ำค้างคาว เด็กชายรีบโกยมูลใส่กระเป๋า แต่พอหยิบเทียนขึ้นมาส่อง เขากลับกลัวจนวิ่งหนีออกมาจากถ้ำสุดชีวิต เมื่อถึงบ้าน พ่อถามว่าไปไหนมา ทำไมกลับมาช้า แต่เด็กชายไม่ตอบ เขามีแต่ความคิดเดียวในหัว จะสร้างบั้งไฟให้ดีที่สุด เขาบอกพ่อว่าถ้าชนะงานบั้งไฟปีนี้พอเขาจะได้เงินไปซื้อบ้านและที่ดิน แต่พ่อกลับส่ายหน้า บอกให้เลิกฝันเสียเถอะ แต่ความฝันของเด็กชายไม่หยุด เขาออกตามหาดินปืนในป่า จนเจอลูกระเบิดเก่า เขาจึงขอให้ลุงที่เคยเป็นทหาร ช่วยสกัดดินปืนออกมา แล้วลองผสมตามสูตรใหม่ แต่ไม่ว่าจะทดสอบกี่ครั้งก็ล้มเหลว แม้จะผิดหวัง เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เพราะเชื่อว่าสักวันจะทำได้ และแล้ววันแข่งขันก็มาถึง จรวดแต่ละลำถูกยิงขึ้นฟ้าทีละลูก บางลำบินสูง บางลำตกกลางอากาศ และบางลำก็ระเบิดก่อนขึ้น ถึงคราวของพ่อเขาจุดไฟด้วยความตื่นเต้น แต่บั้งไฟกลับพุ่งไปชนหลังคาบ้านตัวเอง พ่อยืนนิ่งด้วยความสิ้นหวัง ยายดุเสียงดัง ส่วนคนดูหัวเราะกันลั่น จากนั้นแชมป์เก่าปีที่แล้วก็ขึ้นมา บั้งไฟของเขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และหายเข้าไปในก้อนเมฆ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วงาน ทันใดนั้น เด็กชายก็เดินออกมาพร้อมบั้งไฟของตัวเอง เขาตั้งไว้บนแท่นสูง เตรียมจะจุดแต่ตามกฎแล้ว เด็กห้ามปล่อยบั้งไฟ เขาจึงขอให้พ่อช่วย แต่ยายห้ามไว้ ชาวบ้านทั้งสนามเงียบลงทันที เด็กชายก้มหน้าอย่างผิดหวัง แล้วเดินออกจากสนาม แต่เมื่อพ่อเห็นสีหน้าของลูก เขาก็รู้ว่าความฝันนี้สำคัญแค่ไหน พ่อจึงตัดสินใจเดินไปยังแท่นบั้งไฟ จุดชนวนด้วยมือของตัวเอง ควันเริ่มพวยพุ่งขึ้น เด็กชายตกใจ รีบวิ่งเข้าไปห้าม แต่ก็สายเกินไป บั้งไฟพุ่งทะยานขึ้นฟ้าพร้อมเสียงดังสนั่น ทุกคนเงยหน้ามองด้วยความตกตะลึง เพราะบั้งไฟของเด็กชายพุ่งทะลุถึงก้อนเมฆ และไม่นานหลังจากนั้น ฝนก็ตกลงมา เสียงโห่ร้องดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน พ่อยิ้มอย่างภาคภูมิ ส่วนยายก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก สุดท้ายเด็กชายก็กลายเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่เพราะบั้งไฟของเขาทรงพลังที่สุด แต่เพราะเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความฝันของตัวเอง